สวัสดีครับ พบกับจ้อง BALLBILL VDOGAMES นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว AirPods นะครับ เป็น AirPods ไม่ไม่จับ Generation ที่สองนะครับ ก็มาดูตั้งในกันเลยครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือเนาะฮือนะครับ ก็จะเป็นของ AirPods เนาะ แล้วก็จะมีเคสนะครับ ที่อยู่ตรงในนะครับ ตั้งในตัวนี้นะครับก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ หูฟัง Type A ยู เอส บี Type A to Lightning เนาะนะครับ โอเค มาดูพระเอกกันเลยดีกว่าครับ ตัวนี้ครับแกะออกมา เป็นหูฟัง AirPods นะครับ ข้อมูลนะครับ รูปร่างนะครับ ความความกว้างเนาะ จากนี้ถึงนี้เนาะ อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ความสูงนะครับ จากนี้ถึงข้างบนนะครับ ห้าสิบสามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ ความหนาก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม มิลเนาะ ข้อมูลต่างในนะครับ หูฟังนะครับ ขอออกมาก่อน หูฟังด้านในเนาะ ตัวนี้นะครับ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สูงนะครับ สี่สิบจุดห้า มิลนะครับ จากนี้ถึงนี้เนาะ ความหนาก็จะอยู่ที่ สิบหกจุดห้า นะครับ จากด้านซ้ายถึงด้านขวาเนาะ ครับผม อ่า อย่างนี้วางไว้อย่างนี้เนาะ อ่า ข้อมูลจำเพาะนะครับ ตัวเนี้ยชาร์จโดยสาย Type A to Lightning นะครับ ฟังได้นานสูงสุด ห้า ชั่วโมงนะครับ สนทนาสูงสุด สาม ชั่วโมงนะครับ ชาร์จได้ สิบห้า นาทีนะครับ ฟังได้ สาม ชั่วโมงนะครับ หรือสนทนาสูงสุดได้ สอง ชั่วโมงนะครับ ใช้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ เนาะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็ภายในกล่องเขาก็จะมีตัว AirPods นะครับ มีเคสชาร์จ มีสาย Lightning นะครับ แล้วก็คู่มือเหมือนกันนะครับ การต่อการเข้าถึงนี่คือเปิดแล้วก็ pairing นะครับ เข้า iPhone นะครับ อันนี้ iPhone ผมเอาไว้ดูข้อมูลเนาะ ผมก็เลยไม่ได้เอามาเปิดให้ดูนะครับ รุ่นที่รองรับนะครับ iPhone สิบสาม นะครับ ถึง iPhone ห้า เอส นะครับ iPad นะครับ iPod นะครับ รุ่นที่ เจ็ด ไปจนลงไปจนถึงรุ่น หก นะครับ อของ iPad iPad คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วรุ่นที่ ห้า นะครับ ต่ำสุดก็เป็น iPad mini สอง เนาะ แล้วก็ Apple Watch นะครับ เป็นซีรีส์เจ็ด ต่ำสุดซีรีส์หนึ่งเนาะ แล้วก็มีรุ่นของ Apple ที วี นะครับ Apple ที วี โฟร์ เค แล้วก็ Apple ที วี เอช ดี นะครับ ราคาตอนนี้นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้ผมซื้อมาเมินละ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นของแท้ของปลอมเนาะ บอกเมียเนาะ แต่นี่มันเป็นของแท้นะครับ ก็ถ้าเมียดูก็คงจะฮู้เนาะ <laughs> โอเคครับ การฟังที่ผมสัมผัสมานะครับ หูฟังนี่จะเบสจะอยู่ในในระดับปานกลางเนาะ ถ้าถ้าแน่นแต่แต่เนี่ยก็จะเป็น AirPods Pro นะครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ รอบหน้าจะเป็นสินค้าอย่างโปรดติดตามตอนต่อไปครับ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ